สวัสดีครับ ผมนายแพทย์พิพิธ ปิตุวงศ์นะครับ ตอนนี้เป็นแพทย์รังสีร่วมรักษาของลำตัวนะครับ ครับสำหรับก้อนที่ต่อมไทรอยด์นะครับ โดยเฉพาะก้อนที่ไม่ใช่มะเร็ง ในปัจจุบันไม่จำเป็นต้องผ่าตัดแล้วนะครับ สามารถใช้การรักษาแบบใหม่นะครับ นั่นคือการจี้ก้อนเนื้อที่ต่อมไทรอยด์นะครับ ซึ่งการจี้ก้อนเนื้อเนี่ยแผลเล็กนะครับ คนไข้ไม่ต้องเสี่ยงดมยาสลบนะครับ สามารถทำแบบเช้าไปเย็นกลับได้ และก้อนก็จะค่อยยุบลงเรื่อยๆนะครับ โดยที่ 1 ปีอาจจะยุบลงได้ถึง 80-90% เลยนะครับ ใช้เวลาทำไม่นานครับ จริงๆแล้วขึ้นอยู่กับขนาดก้อนของคนไข้นะครับ ถ้าก้อนเล็กก็ใช้เวลาแค่ 10-15 นาที แต่ถ้าก้อนใหญ่ก็ใช้เวลาอาจจะชั่วโมงหนึ่งนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าผลข้างเคียงเนี่ยน้อยมากนะครับ อาจจะเจอเสียงแหบได้นะครับ แต่เสียงแหบมักจะเป็นแค่ชั่วคราวนะครับ อาจจะเป็นแค่ 5-10 นาทีแล้วก็หายไปครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่าหมอใช้อัลตราซาวด์ในการนำนะครับ เพราะฉะนั้นหมอจะเห็นปลายเข็มอยู่ตลอดนะครับ หมอต้องการจี้ก้อน เข็มก็จะอยู่แค่ในก้อนครับ เพราะฉะนั้นหลอดลมหลอดอาหาร เส้นประสาท มั่นใจได้ครับ ไม่โดนแน่นอน ไม่ต้องครับ สามารถทำแบบเช้าไปเย็นกลับได้นะครับ ดูอาการหลังทำแค่ 2 ชั่วโมงนะครับ กลับไปสามารถทำงานได้เลยนะครับ แผลเล็กเจ็บน้อย ฟื้นตัวไวครับ อายุไม่ใช่ปัญหานะครับ ผมเคยทำอายุมากที่สุดก็ 80-90 ปี มีโรคประจำตัวเยอะนะครับ เพราะว่ามีความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะครับ และเด็กอายุน้อยก็ไม่ใช่เป็นปัญหาเหมือนกันนะครับ อายุน้อยที่สุดที่เคยทำเนี่ยก็ประมาณ 18 นะครับ แต่ก็ต้องได้รับความยินยอมจากผู้ปกครองครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าจะเล็กหรือจะใหญ่ไม่ใช่ปัญหานะครับ สามารถทำได้ แต่ว่าต้องมาพิจารณาในขั้นตอนกันอีกทีหนึ่งครับ